สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในแบบเบนเทนนั่นเอง ตื้อดื้อ ซึ่งแบบนี้ก็จะเป็น map ที่จะให้เราเนี่ยนะครับสวม Omnitrix แล้วก็แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนนะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ เหมือนกับเบนเทนในการ์ตูนเลยนะครับ ซึ่งพอเราเข้าเกมมานะครับ ในตัวเราก็จะไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ตัวเปล่าๆกับพลัง กำหมัดกำปั้นเฉยๆนะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ดาวของชาวกาแวนนะครับ ดาวของชาวที่เขาสร้าง Omnitrix นั่นแหละนะครับ ซึ่งหลายคนถามว่า เอ้ย ในเมื่อมาตัวเปล่าแล้วเราจะแปลงร่างเป็นเออเอเลี่ยนเหมือนคนอื่นได้ยังไง ก็คือเราเนี่ยครับจะต้องรอเวลาที่มีกระสวยที่บรรจุ Omnitrix เนี่ยตกลงมาอย่างที่นี่นะครับ เราก็วิ่งไปเก็บนะครับ เหมือนในการ์ตูนเลย อ่า ซึ่งการที่จะแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนสุดทรงพลังได้ก็ต้องลำบากหน่อยนะครับ คือในเรื่องเนี่ยเบนเขาจะได้ Omnitrix โดยบังเอิญใช่ไหม แต่เราไม่นะครับ เรานี่เฝ้ารอเลยนะครับ เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่กระสวยที่เก็บ Omnitrix เนี่ยจะตกลงมา แล้วกระสวยที่เก็บ Omnitrix เนี่ยมันไม่ได้ตกลงมาตรงหน้าเราเหมือนในการ์ตูนนะครับ มันจะไปตกมั่วซั่วทั่วเหลงตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ เราต้องเดินตามหา โอเค ซึ่งในระหว่างนี้เราก็ทำได้เพียงแต่ รอนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำได้เพียงแต่รอเวลาให้ Omnitrix ตกลงมา แล้วก็ไปแย่งกับคนที่ยังไม่มี Omnitrix นะครับ หรือถ้าเบื่อก็ไป ตีรัดฟัดเหวี่ยงกับคนอื่นก็ได้นะครับ แบบทดสอบพลังกำปั้นอะไรอย่างงี้ ข้างหน้านี้นะครับจะเป็นร้านขายของนะครับเพื่อเอาไว้อัปเกรด Omnitrix นั่นเอง ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าดาวที่เราอยู่ณที่นี่เป็นดาวของชาวกอเวนหรือเป็นดาวสักดวงในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลอันนี้ ที่นี่ก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์อัปเกรด แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของช่างประปานะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อนาวอยโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนายอยากจะซัดกับเรางั้นเหรอ ใจเย็นเรายังไม่มีนาฬิกา เอ้ยเอ้ยเอ้ยอื้อนี่นี่อื้อต่อยเราเหรอเอ้ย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 เมื่อกี้เราเห็นคนแปลงร่างเฮ้ยไปแล้วโอ้โหไปแล้วเขาหนีไปแล้วเราไม่น่าได้รีวิวของแน่เลยเอาเป็นว่ามันคืออะไรทุกคนมาดูเองแล้วกันนะเพราะว่าผมจะโดนทั้งเอเลี่ยนทั้งเอ่อทั้งคนมาไล่กระทืบอะไรทีนี้ฮะผมก็ต้องมาลุ้นว่าผมจะได้ Omnitrix ยี่ห้ออะไรจากภาคไหนอ่าแหละในวันนี้ผมก็จะขอเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับเอ๊ะข้างหน้านี้อะไรอ่ะ คล้ายๆกับจอมอนิเตอร์อะไรบางอย่างหรือเปล่าไม่ใช่นะก็เป็นแค่โซนแสงไฟไม่มีอะไร มีเงาสะท้อนเอาแหละนะครับในระหว่างนี้เราก็จะทำการ time skip นะครับจนกว่าดาวตก Omnitrix จะลงมา
Two thousand years later.
หีมาแล้วอุตส่าห์รอตั้งนานอ่านะครับและนี่ก็เป็นกระสวยที่เก็บ Omnitrix เอาไว้หลังจากที่รอมาอย่างเนิ่นนานนะครับเราเข้าไปสำรวจข้างในเลยดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลานะครับว่าเราใช้เวลานานเท่าไหร่ในการตามหามันไหนคืออันนี้อะไรอ่ะ อ่ะต่อยเตะอื้ออื้อนี่นี่อันนี้ต่อยได้แล้วเลือดลดด้วย ไม่แน่นะถ้าเราต่อยอันนี้พังแล้วก็เราอาจจะได้ Omnitrix ก็เป็นได้อื้ออื้ออืมอืมต่อยจนพังแล้วเราก็ยังไม่ได้ Omnitrix เลยสรุปยานนี้มันขนส่ง Omnitrix จริงปะเนี่ยทำไมไม่เห็นมี Omnitrix ให้เราเบยเรามาถูกยานแล้วใช่ไหมหรือว่าเราต้องนั่งยานอันนี้กลับไปยังดาวของชาวเกาแว่นก่อนนะครับอ่ะเรานั่งรอแล้วกันนะในเมื่อยานอวกาศมันไม่มาไม่ใช่ต้องบอกว่าในเมื่อยานอวกาศลำนี้ไม่ขน Omnitrix มาเราก็จะนี่อันนี้คือยานขยับหรือยังเนี่ยอุ้ยขยับแล้วนะครับเอาเดี๋ยวนะครับณตอนนี้เราก็กำลังจะไปยังดาวของเออนักประดิษฐ์เขาเรียกว่าดาวของผู้สร้าง Omnitrix นะครับอุปกรณ์ต่างดาวสุดทรงพลังที่เด็กๆสมัยปี สองพันห้า นะครับใครๆก็อยากจะมีกันว้าวฉันอยากเห็นจริงๆเลยว่าดาวของผู้ผลิตอุ๊ทำไมไฟมันกระพริบกระพริบไปแล้วโอ้ผมนั่งอยู่เนี่ยผม
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
เฮ้ย bye bye นายไม่นั่งเฉยๆเองอ่ะเออตกอุตส่าห์รอยานอวกาศตั้งนานนมตกไปซะแล้วนะครับ bye bye เอาเลยนะครับมาแล้วนะครับอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่ใช้เวลารอนานมากครับอ่านี่ก็จะเป็นยานที่จะนำพาเราไปเอ่อเรียกว่าจะเป็นยานที่จะนำเราไปยังที่เก็บ Omnitrix นั่นเองนะครับซึ่งซึ่งเออเราต้องรีบขึ้นยานก่อนนะครับแล้วรอบนี้เราจะไม่ลุกออกจากที่นั่งแล้วนะครับเราจะนั่งดีๆนะครับเราจะนั่งอยู่เฉยๆทำตัวเป็นเด็กดีนะครับไม่งั้นโอ๊ยติดอะไรโอเคมาอ่ะนั่งเอ้ยเราต้องนั่งตรงกลางนะครับนี่นั่งตรงนี้นะครับเรามาก่อนจองก่อนนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นมีคนเดินเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีเออเขาเรียกว่านักตามล่าออมออมนิทริกอีกคนหนึ่งนะครับเขาจะเดินทางร่วมไปกับเรานะครับเอ้ยเอ้ยฉันมาแล้วฉันเองอยากได้ Omnitrix เหมือนกันนะรอฉันด้วยเอาละนะครับบอกว่านายคงจะนั่งดีๆนะนายคงจะไม่ต่อยเราจนตายนะเพราะว่าเราใช้เวลารอยานอวกาศนี้นานมากทีนี้เราก็รอให้ยานเอ่อออกตัวนะเพื่อที่จะนำพาเราไปยังสถานที่เก็บ Omnitrix นะครับซึ่งเออตอนนี้ยานได้ทำการเออเดินเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับและรอบนี้เราจะไม่ลุกไปไหนเป็นอันขาดอีกแล้วนะครับนี่เราจะให้ยานมันนำพาเราไปจนถึงจุดหมายปลายทางโดยที่เราจะนั่งเฉยๆตอนนี้ยานได้ขึ้นเหนือน่านฟ้าแล้วนะครับขอให้ท่านผู้โดยสารทุกๆท่านนะครับรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยเพราะไม่งั้นท่านอาจจะตกยานโดยไม่รู้ตัวได้และขอเตือนท่านผู้โดยสารทุกท่านนะครับห้ามลุกออกจากที่นั่งเป็นอันขาดไม่งั้นท่านอาจจะตกไปในหลุมดำของแมปแบบนี้ก็เป็นได้เอาละในที่สุดเราก็จะได้ Omnitrix สักทีนะหลังจากที่เรารอมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับกว่าจะได้ Omnitrix นะครับ bug นู่น bug นี่ bug อยู่นั่นแหละ
Six and a half hours later.
อ้าว อ๋อ ถึงแล้ว อ๋อ ถึงแล้ว โอ้ my god ถึงไวกว่าที่คิดนะเนี่ย ต่อไปก็นะครับ ให้เรา เอ่อ กดปุ่มขาวเพื่อเรียก เรียกลิฟต์ อ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอ่ะ อ้าว เขาไปไหนแล้ว อ่ะ เขาไปไหนไม่รู้แต่เราไปก่อนแล้วกันนะ โอเค หลังจากนั้นมันก็จะมีอันนี้ อันลิฟต์ปุ่มตรงนี้ไม่ทำงาน เดี๋ยวเราขอสำรวจแถวๆนี้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นห้องพลังงานอะไรบางอย่างหรือเปล่า เรากดปุ่มขาวอีกรอบหนึ่งปึ๊บ เตะ มันเป็นการเตะอะ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมเผลอเตะเขาน่าจะร่วงลงแมปไปแล้วนะครับ ปิวไปไหนไม่รู้ ลิฟต์ไม่ทำงาน อ้าว แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงอะ
A few inches later.
โอเคนะครับ รอบนี้ลิฟต์ใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราให้กดลิฟต์ไปที่ชั้นสุดท้าย นี่ปะอ่ะ กด อ่ะ อ้าว เอาลิฟต์ไป เดี๋ยวเดี๋ยวลิฟต์ไปแต่คนไม่ไป มาเรียกลิฟต์กลับมาก่อน มาลิฟต์กลับมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นคนที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาทำไมอีกนะครับ โอเคมา ไปนะหนึ่งเราจะตกลิฟต์ไหมเนี่ยฮึบฮึบอืออือไม่โอ้ลิฟต์มีปัญหากับการใช้งานเหลือเกินรอแป๊บนะเผื่อฉันจะช่วยนายได้ฉันขอหาเอเลี่ยนที่ช่วยนายก่อนฉันช่วยนายดีไหมเนี่ย กดเราจะตกลิฟต์ไปไหมเนี่ย เออต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่เล่น map นี้ต้องเป็นคนที่มีเวลาว่างเยอะพอสมควรเลยนะครับอ่ะ
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
โอเคนะครับ วิธีการขึ้นลิฟต์คือเราต้องห้ามขยับตลอดห้ามขยับ ไม่ใช่ห้ามขยับห้ามห้ามอยู่กับที่นะครับ เราจะต้องขยับตัวตลอดเวลาอึบอึบนี่เป็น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 ลิฟต์ที่ต้องต้องใช้กำลังพอสมควรเลยอึบอึบอ่ะเดินเดินอึบเอ้ยใกล้ถึงหรือยังไม่เราจะถูกลิฟต์กินแล้วโอ้ยเมื่อยนิ้วจริงเลยอึบเอ้ยยังไม่ถึงมันเบรกอะไรทีละชั้นเนี่ย
ขวาโบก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 
ไปแล้วอันนี้ชั้นนี้จะต้องขึ้นได้ ใช่หรือไม่ อันนี้เรามาชั้นบนสุดแล้วเอ้ยนี่ไง โอเคหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเล่นเป็นชาวแอนโนไดหรือจะเป็นเออจะเอาออมิทริกส์นะครับโอ๊ยโอ๊ยอย่าเตะเราสิรู้ไหมการเตะที่นี่ทำให้เราปิว อันนี้ก็แล้วแต่เลือกเลยนะครับว่าเราจะเล่นเป็นแบบคนมีเวทมนต์หรือจะเล่นเป็นเอ่อออมิทริกส์เอเรียนเขาเขาบอกให้เราจิ้มที่เอเออชาวเซเลสเทลเซเปียนตัวนี้นะครับเราจะต้องการจะ reset เวลาหรือไม่ใช่ฉันต้องการจะ reset เวลามากฉันเสียเวลามานานมากแล้วโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวฉันจะ reset เวลาของนายให้เองนะไหนแน่ใจนะแน่ใจโอ้โหฉันมาถึงนี่เพื่อเพื่อมาตามหาออนิทิฟฉันไม่ได้มาทำการ reset เวลา โอเค ฉันจะ reset เวลาแล้วนะ reset แล้วนะ เออ เออ reset สักทีเถอะปึ๊บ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  ตอนนี้ฉันทำการ reset เวลาแล้ว เออขอให้โชคดีกับการใช้ Omnitrix นะ โอเค แล้วเราก็กลับมาที่ที่ที่เมืองเดิม เมืองต้นต้นเขาเรียกว่าเมืองแรกแล้ว อ้าว หรือเราต้องกดที่ แอสมัต ไม่ได้กดที่ Alien X ตัวเมื่อกี้ เอาตายแล้ว กลับมามือเปล่าไม่ได้อะไรเลย Omnitrix Spawn โอ้ย โอ้ย อะไร มีลูกไฟอะไรร่วงมาแถวนี้ เขาบอก Omnitrix Spawn แล้ว ไงต่อ You have อ๋อ นี่ไง Omnitrix ใช่ไหมปึ๊บ เอ้ย ได้แล้ว มาแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็ได้ Omnitrix แล้ว โอ้ หลังจากที่เสียเวลากันเป็นชั่วโมงนะครับ ในที่สุดเราก็จะได้แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนสักที เราไปแปลงร่างไกลๆก่อนนะ เราเพิ่งได้ Omnitrix มาเรายังไม่อยากตาย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอ่านคู่มือแป๊บนึงนะครับว่ามันเล่นยังไง จำได้ว่ากด V อ่า กด V เลือกเอเลี่ยน อ่า รู้สึกว่ามันจะมี Omnitrix หลายแบบนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราขอแค่ได้มาสักอันหนึ่งก่อนก็ยังดี ต่อไปกด โอ้ย กด C เอากด C แปลงร่าง อ่า ตอนนี้เรากลายเป็น Heat Blast นะครับ เป็น Heat Blast เวอร์ชันแรกรุ่นนะครับ แล้วความสามารถเราทำอะไรได้บ้าง ปึ๊บ อ่า ต่อยได้ ทำอย่างอื่นได้ไหม ถ้าเรากด C ครั้งหนึ่ง ไม่ได้ กด V เออ ปื้อ กด V เป็นการคืนร่างนะครับ แล้วเราใช้พลังไงเนี่ย ตอนนี้ก็คือเราได้เพิ่งได้ของใหม่มานะครับ ไม่มีคู่มืออะไรทั้งนั้นนะครับ เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง กด V กด C อะ Omnitrix หมดเวลาเหรอ รู้สึกว่าเราจะต้องพิมพ์คำสั่งอะไร something หรือเปล่า เอ้ย เอาได้แล้ว สว่างแล้ว มา ปึ๊บ ไหนซิ มีตัวอะไรเราเล่นบ้าง ผมขอดูก่อนว่าวิธีการเล่นมันเล่นยังไง กด Z กด X นะครับ เป็นการ rotate โอเคได้ กด Z กด X ปั๊บ อ่า เมื่อกี้เราเป็น Heat Blast แล้วใช่ไหม แล้วนี่อะไรเนี่ย Diamond Head ไม่เห็นไอคอนเลย ต่อไปอันนี้ Accelerate Ghost Freak Upgrade White Mud Forearm Gray Matter Stingfire Ripjaw รู้สึกว่าจะมีแค่ standard เอ่อสิบตัวแรกนะ เพราะของเราเป็นแบบรุ่นรุ่น original มา เราลองเล่นเป็นตัวบินบินดีกว่า อ่ะ Sting เอ้ย ผมว่า Ghost Freak ดีกว่า Stingfire จะดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ มา Ghost Freak แปลงร่าง อ้าว What Ripjaw เราเลือก Ghost Freak นะ ทำไมได้ Ripjaw ล่ะ อ่านะดูความที่มันเป็น Omnitrix แรกรุ่นนะครับ มันก็เลยจะทำงานเพี้ยนๆอย่างนี้แหละ แล้วเราทำอะไรได้บ้าง ถ้าเรากด F กด C กด G กด E กด Q ทำไมเราไม่จะใช้พลังได้เหมือนคนอื่นเขาเลย เราได้แค่แปลงร่างเดียว ก็พอใจแล้ว อย่างนั้นหรือนี่ หรือว่าเราต้องกด spacebar ค้าง กด shift ค้าง แล้วมันใช้ความสามารถของตัวละครยังไง แต่จะว่าไป Ripjaw มันก็ ตื้อตื้อตื้น ริปจอมันก็ไม่มีความสามารถอะไรมากครับนอกจากดำน้ำซึ่งผมขี้เกียจไปหาที่ที่มีน้ำโอเคทีนี้เราก็ต้องมารอใช่ไหมเนี่ย รอให้ Omnitrix มันชาร์จเสร็จเราสามารถหมุนเลือกได้เลยได้ไหมเนี่ยอ๋อไม่ได้ต้องให้ Omnitrix กลับมาทำงานก่อนอ่ะทำงานแล้วนะครับชาร์จไวเหลือเกิน มารอบนี้ขอเป็น Growth Freak นะ จัดไป ฮะอะไรเนี่ย Diamond Head อย่างนั้นเหรอ
Oh my god.
โอ้ my god แล้วเราจะยิงเพชรยังไงเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้นี่นะมันจะมีความสามารถนี่นะอืมแต่ฉันไม่สามารถปล่อยพลังได้ก็ไม่รู้กันว่ามันเป็นเพราะอะไร อะไรสิ่งที่เราทำได้มีเพียงแค่เตะต่อยกดชาร์จโจมตีก็ไม่ได้กดปุ่มอะไรก็ไม่ได้โอ๊ย โอ๊ยได้แล้วเรารู้สึกว่าเมื่อกี้ผมกดปุ่ม T นะครับกดปุ่ม T หรือ Y หรือ R เฮ้ย เมื่อกี้ฉันกดอะไรนะกดอะไรเมื่อกี้ผม เอ้ยอ๋อกด R เป็นการยิงเพชรออกไปแต่มันมีคูลดาวน์ทำไมเราต้องทำเสียงเข้มๆด้วยเนี่ย เพราะว่าเวลาเราเห็นในการ์ตูนเนี่ยนะเวลาที่เบนแปลงร่างเนี่ยเวลาเป็นเอเลี่ยนตัวไหนเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปเออเราก็จะเบียวๆหน่อยๆเอออ่ะยิงพลังเพชร โอ้รู้สึกว่าถ้าเรากดทีนี่จะเป็นการอื้อ สร้างเพชรมาประกบกันฉันอยากรู้เหลือเกินว่าฉันจะแปลงร่างได้นานแค่ไหนนะตอนนี้ฉันก็ยังอยู่ในร่าง Diamond Head มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะถ้าเป็นในการ์ตูนป่านนี้ฉันคงจะหมดเวลาแล้วกลับกลายเป็นร่างมนุษย์แล้วแล้วถ้าฉันกดปุ่ม Y Y Y ไม่มีอะไรกด E E เอ้ย เมื่อกี้ฉันกด E นะเหมือนเหมือนมือของฉันจะเป็น เอ้ยเออนี่ไง สร้างเพชรแล้วเราสามารถขึ้นไปนี่ปีนป่ายได้สำรวจโลกโอ้ my god
Wow.
Diamond Head นี่เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าค่อนข้างชอบมากเลยอ่ะกดอีกทีนึงโอ้สร้างเพชรมาสร้างอีกสร้างอีกชอบชอบ อ่ะสร้างสร้าง อ่ะสร้าง โอเค เราต้องเปลี่ยนตัวได้แล้ว นะฉันคือรอดยังไงเนี่ย โอเคกลับคืนร่างเรียบร้อยแล้ว นี่เราต้องมานั่งกาชาการแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเลยเหรอเนี่ยโอ้ยรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตผมเนี่ยอยู่แต่กับการกดกาชามามาบ่อยไปหน่อย รู้สึกว่าใน map นี้เนี่ยมันก็จะมี Omnitrix อีกหลายยี่ห้อหลายแบบเลยนะครับรู้สึกจะสูงสุดอยู่ที่ Ultimatrix ใช่ไหมเป็น Omnitrix ไม่ใช่ Omnitrix มันเป็นเป็นนาฬิกาแปลงร่างเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แอดมัดไม่ได้สร้างรอบนี้เราขอ Ghost Freak นะเราไม่อยากเป็นตัวเดินดินแล้ว ฉันอยากบินโอเคแปลงร่าง เออสมใจอยากแล้ว ในสุดฉันก็ได้เป็นกอดฟรี ไหนดูซิว่าฉันบินได้ไหมเออฉันบินได้แต่บินช้าไปหน่อยอาจจะบินไม่ไวเท่าเจ็ตเรย์แต่ฉันก็บินแล้ว รู้สึกว่า Ghost Freak จะสามารถทะลุทำตัวร่องหนแล้วก็ทะลุได้ใช่ไหมกด E กด Q กด R กดอะไรไม่ได้เลยตัวนี้มันทำอะไรได้ โอ้ฉันทะลุได้โอ้เพราะฉันเป็นผีไงล่ะฉันแทบไม่ต้องทำอะไรฉันก็ทะลุไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันไปรอไอ้เจ้าพวกคนอื่นดีกว่าเออ ในสุดฉันก็ได้เห็นคงข้างในมันไม่มีอะไรเลยเป็นแค่ก้อนธรรมดา หวัดดีพักพวกฉันมีนามว่า God Freak สวัสดี สวัสดีโอ้รู้สึกว่าคนแถวนี้เนี่ยจะค่อนข้างจะสนุกสนานกับการแปลงร่างเป็นสรรพสัตว์เอเลี่ยนทั้งหลายแหล่เลยเนี่ยฉันลองต่อยพ่อคนนี้ได้ไหมฉันอยากรู้ถ้าต่อยแล้วน่าจะเจ็บไหม อุ๊ยเจ็บด้วยแต่คงไม่เจ็บมากหรอกเพราะฉันเป็นผี ผมกำลังคิดว่าไอ้ mastery ข้างล่างนี้เนี่ยเหมือนเป็นตัวปลดล็อกป่ะตัวปลดล็อก Omnitrix อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่รู้สึก Ultimatrix มันต้องเก็บผ่านอะไรสักอย่างนะถึงจะอัปเกรดได้เอาแหละนะครับดูเหมือนว่าเป็น Ghost Freak บินจะค่อนข้างสนุกดีแต่มันช้าไปหน่อยเราเป็น Accelerate ดีกว่าแปลงร่างเฮนชินเรียบร้อยตอนนี้เรากลายเป็น Accelerate แล้วงานไหนสิ Accelerate มันวิ่งเร็วไงอ๋อนี่ไงกด E ค้าง อ๋อกดกดอ่ะกดฉันกด E กดไม่ไปเนี่ย E อ่ากด E มันพุ่งไปข้างหน้าแป๊บเดียวเองอ๋อนึกว่าฉันจะวิ่งเร็วได้ตลอดซะอีกแต่ถ้าเกิดวิ่งเร็วได้ตลอดมันก็คงจะเหนื่อยหน้าดูแล้วนะอะไรและนี่ก็เป็นลักษณะหน้าตาของ Accelerate นะครับหน้าตามันก็จะดูดีกว่าในการ์ตูนเราใส่หน้ากากได้ไหม ฉันจำได้ว่า Accelerate มันใส่หน้ากากได้โอ้พุ่งไปไหนเนี่ยเอ้ยนี่ไงใส่หน้ากากแล้วโอ้โหหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวอะไรทีนี้ฉันก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าฝุ่นจะเข้าตาหรือแมลงมันจะเข้าตาฉันในขณะที่ฉันแว่นเงี้ยเงี้ยอืมฉันพุ่งไปได้แค่นี้แหละ เราลองเป็นโฟอาร์มแล้วลองไปซัดสักคนดูแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราตายเนี่ย Omnitrix เนี่ยมันจะหายไปด้วยไหม โฟอาร์มแปลงร่าง เออโฟอาร์มรอบนี้ฉันดวงดีเหลือเกินโอ้ นายทำไมตัวนายเรืองแสงได้อย่างนั้นเหรอโอ้โฟอาร์มต้องเสียงดุๆทำไมตัวนายมันเรืองแสงได้ล่ะฮะอะไรความสามารถของโฟอาร์มก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากความแข็งแกร่งที่ต่อยเตะแรงแต่ว่าต่อยแบบนี้มันไม่มีอุ้ยกระโดดสูงได้ด้วยโอ้ช่างเป็นอะไรที่ทรงพลังเหลือเกิน เออต่อยเออถึงแม้จะมีโฟอาร์มแต่ฉันก็ใช้ได้แค่ two arm มุกอะไรเนี่ย เออ อืมแต่ไม่สามารถทุ่มพื้นได้โอ้ยยังเซ็งเลยโฟอาร์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ ดูเหมือนว่าข้างในนี่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะฉันเห็นเอเลี่ยนเผ่าอะไรที่มาอยู่ในการ์ตูนด้วยฉันอยากจะเข้าไปต่อสู้เหลือเกินแต่ฉันก็ไม่อยากตายฉันกลัวถ้าฉันตายออมนิทริกฉันจะหายไปและฉันจะต้องไปนั่งยานเอาออมนิทริกอันใหม่อ๋อ นั่นพลังอะไรกันนะโอ้โห นายเป็นเอเลี่ยนเผ่าอะไรเนี่ยนายคงไม่ใช่เอเลี่ยนที่อยู่ในเอ้ยหรือว่านายจะเป็นสัตว์ประหลาดฉันมาแล้วเอื้อ โอ้ยโอ้ยฉันแข็งฉันติด เออ เรียบร้อย อ้าวมันยังไม่ตายนี่นะพวกเรารุมมันโอ้ยมันจะระเบิดตัวเองแล้วเออ ในหน้าที่เราแข็งแกร่งคนรู้ผมว่าคนดูเริ่มรำคาญแล้วแหละเอาเลยนะเดี๋ยวเราจะแปลงร่างอันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะเราผมผมอยากให้ทุกคนเนี่ยที่มีเวลาว่างนะครับอยากจะเล่นแบบนี้มาลองแปลงร่างดูกัน เดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นสติงฟาแล้วกันเนาะเราจะได้บินไปสำรวจที่ต่างๆโอ้ เอาเป็นเป็นเป็นโฟอาร์มเฉยเลยเอาเลยนะแปลงร่างเป็นสติงฟลาย เรียบร้อยตอนนี้ชื่อกลายเป็นแมลงเหม็นแล้วโอ้โหเป็นโมเดลที่พิลึกดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาละบินบินสติงไฟจะบินโอ้โห บินเร็วกว่าโกรดฟีกนิดหน่อยพลังของสตริงไฟสตริงรู้สึกว่าสตริงไฟสามารถพ่นอ้วกพ่นเมือกเหม็นๆได้เออนี่ไงยิงแผลบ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 เห็นมาแล้วยิงก้อนเหม็นๆ เออยิงไม่โดนโอ้ยการต่อสู้ข้างในมันช่างรุนแรงเหลือเกิน เออแม่ อ้าวเวบิ๊ก โอ้โหโหโหข้าคือเอเลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้ฮ่าฮ่าข้าจะเหยียบพวกแกนี่เจ้าพวกมดปลวก เออ อ่าเอา อ้าว หมดเวลาซะแล้วเหรอเนี่ยเออเป็นกรรม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนแล้วกันครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแมปนี้นะครับคุณควรจะมีเวลาว่างมากๆเลยนะครับเพราะว่ากว่าคุณจะได้ Omnitrix เนี่ยมันใช้เวลานานมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ Omnitrix มาครอบครองแล้วเนี่ยบอกเลยนะว่ามันระเบิดระเบ้อมากเลยโอเคสำหรับใครที่ถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สายละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ แปลงร่างเป็นไวมัด แล้วเจอกันใหม่